สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็ เป็นวันพระใหญ่ครับพี่น้องเนาะพี่น้องหลายท่านก็จิไปวัดครับผมทำบุญกันแต่เช้าครับเอาคลิปนี้ครับพี่น้องแนวทางตัวเลขเซียนหนองคายครับผมครับที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็น อ่าเลขในตารางหรือว่าเลขประกบคู่บนเด้อครับพี่น้องครับ ถือว่า งวดว่างหันกับเต็มๆครับพี่น้องเนาะสามหกตรงๆกับเซียนหนองคายครับ เอาครับพี่น้องอ่าพอดีมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องที่แจ้งให้พี่น้องทราบก็คือว่า อ่าล่าสุดนี่พอสำเนียงเพิ่น อ่าฟื้นแล้วเด้อครับผมเพิ่นรู้สึกตัวแล้วครับอ่า ลูกสาวเพิ่นก็ไลน์มาหาน้ำเชียครับผม ครับว่าพอ ฟื้นมาแล้วครับผม ครับเดี๋ยวอาการจังใดจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ อ่าคอมเมนต์หรือว่าโทรมา เป็นกำลังใจให้กับ พอสำเนียงครับผม ครับพอ รู้สึกตัวแล้วเด้อครับผมพอรู้สึกตัวแล้วครับ เอาครับพี่น้องคลิปนี้มาพบกับเลขล่างเซียนหนองคายครับ ก็คืองวดว่างหันหลุดไปครับผมงวดนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ซึ่งการนับหนึ่งใหม่นี่จะเป็น ครั้งแรกที่ว่าเดินดีต่อครับพี่น้องนะบอกง่ายๆคือว่าหลุดแล้วเดินดีต่อครับ งวดแรกกลับมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ครับหลังจากที่หลุดไปครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขล่างกับพอเซียนหนองคาย กับเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพอเซียนหนองคายเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เด้อครับผม ครับ เอาไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพอเซียนหนองคายกันเลยครับ พอเซียนหนองคายครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ ครับครับ
เสียงหยังน้อครับผม เสียงว่อบ่
เสียงพัดลมเนาะ
โอ้เสียงพัดลม
นี่เป็นเสียงอันหมอบด ปิดหน้าต่างกัน
ครับ
เสียงเขาบดหิน
อยู่หม่องเก่าบ่นี่ ใหญ่ไปเรื่อย
บ่หลี อยู่กับอยู่อยู่กลางหม้อเลยงวดบัดนี้
บัดนี้อยู่กลางหมอเลย
แม่นอยู่ใต้หม้อนี่
ฮ้อนบ่
บ่แล้วมันเป็นบดบดแห้งๆซื่อ
อืม
ๆมันเป็นเอาดึงมาจากเขาลอดถนนมามันก็มาขึ้น ตึกๆแล้วก็ลงมารีไซเคิลอีก
ครับ เอาหน้าพระลานนี่มีเขาอยู่บ่
โอ้ยก็มองมันเนาะ
โอ้นึกว่าอยู่ฟังทั้งเพียอย่างเดียวแกงค่อย
โอ้ยแกงควายมันจิบจิบจน
หน้าพระลานหนึ่งวันอยู่ในเมืองสิเดี๋ยวนี้
ก็แล้วอันนี้ไงก็เจ๊งค่อยปวดสั่งบอก
แม่นบ่ วันทางไป
อืม
ทางไปอีหยังเนาะเคยขี่รถผ่านอยู่พระบาทบ่เฮ้อเส้นนั้น
แมนแมนแมนพระบาท
แม่นบ่ผ่านผ่านจะไปอำเภอเขาพระพุทธบาทเนาะ
แมนแมนพระบาทนั่นล่ะถ้าไปนาพระล้านกับพระบาทเลย
อืม อ๋อครับ
มันก็อำเภอพระอำเภอพระพุทธบาทนั่นล่ะ
ครับ
อันที่ว่าเขาเจ้ากลัวกลัวโรคเอดส์แม้วัดเอียงก็น่ะไปอบสมุนไพรอย่างนั้นน่ะ
เคยไปเที่ยหนึงอยู่ ตรงนั้นมันมีเขาเขาเรียกวัดเขาอหย่างเนาะ
ไปอบ
ครับผม
เขาเจ้าจะมีเตาอบบางไงตัวนางเลี้ยงแถวเสลาย
ครับ
ใส่เก่งขาสั่นเข้าไปเสื้อแขนสั้นเข้าไป ออกมาโอ้มีแห้งตัว
อบรักษาทุกได้ทุกนั้นเนาะบ่ได้เกี่ยวแต่ว่าโรคนั้นครับ
แม่นพระเพิ่นสิหาสมุนไพรมัน อบเข้าไปต้มเข้าไปอายมันนะ
แม่น
นั่งโอ้ยออกมาเลยเบาตนเบาตัว
<laughs> เหี้ยแตก
แม่น
สูบเข้าไปเนาะสมุนไพร
มืดตึ๊บเลยเนี่ย
ครับ
หอมตัวหอมโอ้มีแห้งผู้เฒ่าคือจิ พาแม่เฒ่าไปเรื่อย
โอ้
มักเขาเจ้ามักสั้นผู้เฒ่าไปนั่งเอาจัก ไอ้จักเช้านาทีสิบนาทีเรียกแต่ห้องไหวเอาบ่ไหวเอาก็ออกมา
วัด วัดพระพุทธบาทน้ำพุเนาะ
แมนแมนแมน
ครับ
วิวงามอยู่เด้อวิวงามอยู่เด้อ
อยู่งามอยู่เทิงโบสถ์เพิ่นมีบันไดขึ้นไปอีก
แมนมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆเรื่องสลายอยู่
ครับ โอเค เอา บัดนี้มาเข้าเรียงเลขที่บาทนี่
เอาอย่างไรเฮ้ยลืมแล้ว
เลขล่างครับ
มันหลายหลาย
เอาเลขล่างก่อนครับผม อ่า
อ๋อ
สี่ทิศห้าทิศจังค่อยว่ากันครับผม อันนี้เอาเลขล่าง
โอ้ล่างมาท่านได้เห็นบ่
ยังบ่ทันได้เลยนี่ครับ
โอ้เด็กล่างกันล่างเด็กล่างเนี่ยใดผู้ก็มาเสียมันจะเป็นจังไดผู้
แน่ๆคือวางซั่น
เอ้ามันเรียกว่างามมันก็เว้าสู่ฟังอยู่ตลอด
ครับ
หรือมันสิของมันอยู่
<laughs> ซุมื้อนี้ออกบ่งามเลยเด้
มันก็เป็นเรื่องของมันเนาะเขาบ่เขา
แม่นครับผม
งามบ่งาม
มันก็ตกปอกตามสูตรครับผม
ก็ตามสูตรนั่นล่ะเอ้าก็
ตัวเดียว
ตัวเดียวก็คือหนึ่ง
วิ่งล่างหนึ่งครับ
เอ่ออันนี้ก็มาตัวประกบ
กบ
ตัวประกบก็มีหนึ่งคือเก่า
หนึ่ง
หนึ่งแล้วก็เจ็ด
เจ็ด
แล้วก็ศูนย์
ศูนย์
ถือใจถือใจน้ำเที่ยวอยู่มั้ง
อันหนึ่งเจ็ดนี่วะ
เอาจับคู่บัด
ครับผม
จับคู่วันนี้ จับคู่กับหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์นี่แหละมันจีหลายหลาย
หนึ่งศูนย์ครับผม บ่แน่เด้อครับพี่น้อง วันนี้ได้หนึ่ง
ตามสูตรละ
ครับ ว่ากันตามสูตรครับพี่น้องครับผม
สิเป็นจังไดก็ลองเบิ่ง
ครับ เน้นตัวใดนี่คือว่า จัดทุกตัวเลย
โอ้ โอ้เพิ่นเน้นเนี่ยก็มักมักหนึ่งหนึ่งกับสิบเจ็ดมักอยู่ดอก
ครับ
แต่ว่าอันจะลืมเด้อว่าอันวันที่ยี่สิบแปดของพระเจ้าอยู่หัวได้พศสิบ
รอดสิบเนาะ
รอสิบเออระวังเด้อ เป็นไปได้เบิดเป็นไปได้เบิดเด้อ
ครับ จัดให้สักหน่อยที
แม่นอย่าอย่าเผลอเด้อ
ครับ ติดไว้นำครับเพราะว่ามาชนกับเลขเพิ่นพอดีครับ
จังว่า เขาหรือบ่เขาก็พิจารณาเอา
ครับ นี่นะครับ
หลุดแล้วมันสิหลุดต่อบ่
บ่ตะเก่ากับบ่หลุดต่อเลยเนาะครับ
ก็จังว่าอยู่ แต่ว่ามันถึงมาบ่เบิดก็มาเสีย มันสามมันบ่มันมาสาม
ครับ ครับผม
เห็นบ่มันมันไปบ่ถึง
แม่น
งวดนั้นน่ะที่ว่าให้สามศูนย์มันออกสามหนึ่งน่ะ
ครับ
เลขวิ่งมันมาอยู่
เลขวิ่งมา
อาจจะเป็นจังซั่นก็ได้
ครับระวังให้ดีครับผมหนึ่งมาครับ หนึ่งมา
นี่ครับ นี่ผู้ใดสิเอาตัวใดมาใส่อีกมักมักหามักหกก็แล้วแต่บาดเอามาใส่หนึ่งเนี่ย
ครับ
เนาะ
แม่น
ถ้าเป็นสูตรได้ส่ำนั้นละแล้วแต่พี่น้องเพิ่นเขียว
ครับผม งวดนี้ได้หนึ่งวางไว้หลักสิบแล้วครับพี่น้องครับ
แม่นแม่นรับก็สิคงคงสิคงที่ดอก
ครับ เอามานี่อากาศร้อนป่ะครับผม
บ่ปานใดก็มื้อเช้าครึ้มมันครึ้ม สองสามมื้อแล้วบ่บ่แดดปานใดบ่จ้า
ครับ ก็สิรบกวนซ้ำนี้เด้อบัดนี้ครับผมจะรบกวนเวลาเฮ็ดงานซ้ำนี้นะครับผมขอบพระคุณพ่อเซียนหนองคายสำหรับเลขล่างครับผม
ครับ ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับมาตามต่อครับพี่น้องเนาะ นับหนึ่งไม้คือเก่าครับผมหลังจากที่เดินดีมากสองงวดสามงวดเพิ่นจะหลุดแล้วก็เพิ่นก็จะมาเดินดีครับผมตามที่ได้คุยกันครับ วิ่งล่างหนึ่งเด้อครับพี่น้องงวดนี้ หนึ่งสิงหาคมหกสิบเจ็ด วิ่งล่างหนึ่งประกบหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ สองตัวก็จะมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ครับผม ครับ เพิ่นเน้นไปที่หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดเด้อครับพี่น้องหนึ่งศูนย์ก็ติดไปนำครับผมครับ เอาท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมถือหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับแนวทางตัวเลขครับพี่น้องเนาะกับเก้ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ